ในดินแดนที่เงียบงันยามค่ำคืน เสียงลมพัดลอดผ่านยอดไม้เก่าแก่ดังหวิวหวิว คล้ายเสียงคร่ำครวญของใครบางคน ยิ่งเมื่อลองฟังดีๆ ก็เหมือนเสียงนั้นแฝงด้วยความเศร้าสร้อย และความโกรธแค้นที่ไม่เคยจางหาย ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณปราสาทตาควาย เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทหารต้องเฝ้ายามอย่างเข้มงวด แต่ก็เป็นสถานที่ที่มีเรื่องเล่าลึกลับสืบต่อกันมา ทั้งการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย การได้ยินเสียงกลองรบในยามวิกาล หรือแม้แต่การเห็นทหารโบราณในชุดเขมรโบราณ เดินลับตาไปท่ามกลางหมอกหนา กลางดึกคืนหนึ่ง พลทหารสมคิดซึ่งถูกส่งมาประจำการที่ฐานเล็กๆ ใกล้ปราสาทตาควาย เขาเพิ่งเข้าประจำชายแดนเป็นครั้งแรก ทุกอย่างรอบตัวเงียบเกินไป จนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็คล้ายหายไปในความมืด สมคิดพยายามยกปืนขึ้นประคองไว้ข้างกาย สายตาจับจ้องไปในความว่างเปล่า แต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างไร้สาเหตุ เหมือนมีใครกำลังมองเขาอยู่ เฮ้ย สมคิด ระวังหน่อยนะ ที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น จ่าสิบเอกมนตรี เพื่อนร่วมกองร้อยกระซิบขึ้นมาข้างหู พร้อมเหลือบตามองไปยังเงาดำทะมึนของซากปราสาทหินที่ตั้งตระหง่านไม่ไกลนัก สมคิดยิ้มเจือนเจือน ก็แค่เรื่องเล่ามั้งครับจ่า ผีอะไรจะมาหลอกคนถือปืนได้ แต่ไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นเอง ลมแรงก็พัดมาจนเปลวไฟจากตะเกียงเจ้าพายุที่ตั้งอยู่กลางจุดพักโยกไหวราวกับจะดับ เสียงโครมครามดังขึ้นจากด้านในปราสาทเก่า ทุกคนชะงักนิ่ง หันมามองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมไปทั่วบริเวณอีกครั้ง แล้วเสียงกลองรบโบราณก็ดังขึ้นมา ตุ้ม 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 ก้องสะท้อนออกมาจากในหมอกหนาที่คืบคลานคล้ายจะโอบล้อมฐานเล็กๆแห่งนั้น บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก สมคิดกลืนน้ำลาย ก่อนจะส่องไฟฉายไปยังเงาตะคุ่มตรงแนวป่าด้านหน้า เขาเห็นร่างคนเดินช้าๆออกมา กลุ่มนั้นใส่ชุดเกราะโบราณ หัวศรยังถักคาอยู่ที่อก เลือดแห้งครั่งไหลอาบลงมาตามตัว ดวงตาเวิ้งว้างเต็มไปด้วยความอาฆาต พวกมันเป็นทหารเขมรในยุคโบราณที่ตายทับถมกันนับร้อยในสงครามแถบนี้ มันไม่ใช่คนละว้อย เสียงของพลทหารอีกนายดังขึ้นสั่นเครือ มือปืนเริ่มสั่นจนแทบคุมไม่ได้ จ่าสิบเอกมนตรีกัดฟันกรอด ห้ามยิง กระสุนมันไม่ทำอะไรพวกนั้นได้ ตั้งสติไว้ ร่างของผีทหารเขมรค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงกลองรบยังดังต่อเนื่อง ปนกับเสียงร้องโหยหวน คล้ายเรียกร้องเอาชีวิตผู้ที่ย่างกรายเข้ามาในแดนสงครามเก่าของพวกมัน สมคิดรู้สึกเหมือนมีแรงกดทับบนบ่า หนักจนแทบยืนไม่ไหว ความหนาวเย็นเกาะกินกระดูกสันหลัง ท่ามกลางความสับสน พลันเขาเหลือบไปเห็นเงาของใครบางคนกำลังยืนอยู่บนซากปราสาท ร่างนั้นสูงใหญ่ สวมหมวกนักรบเขมรโบราณ ถือดาบยาวที่สะท้อนแสงจันทร์วัดวาว ราวกับแม่ทัพวิญญาณผู้คุมกองทัพผีรบ สมคิดตาพร่าไปชั่วขณะ เสียงหนึ่งแว่วเข้ามาในหัว ฟังคล้ายภาษาที่เขาไม่เข้าใจ แต่ทุกถ้อยคำกลับแทงทะลุเข้ามาในจิตใจ คล้ายกับเสียงนั้นกำลังสั่งให้พวกเขาออกไปจากแผ่นดินนี้ทันที เสียงฝีเท้ากว่าร้อยก้าวเริ่มดังพร้อมกัน ตึก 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 มุ่งตรงมายังฐานที่ตั้งอยู่เพียงลำพังกลางพงหญ้า ม่านหมอกหนาทึบปิดกั้นทุกทางหนี สมคิดหายใจติดขัด หูอื้อไปหมด ยามเช้าที่ฐานเล็กๆ ริมเขตชายแดนเต็มไปด้วยความเงียบผิดปกติ เสียงนกที่มักจะร้องรับอรุณกลับเงียบงัน จนทหารหลายคนรู้สึกขนลุก สายหมอกยังลอยต่ำคลอคลุ้งเหมือนไม่ยอมสลาย พลทหารสมคิดมองไปรอบๆ พลางนึกถึงเหตุการณ์คืนนั้น ภาพกลองรบโบราณ เสียงฝีเท้า และร่างทหารเขมรที่ตายแล้วกลับมาเดินวนเวียน ยังติดตาอยู่ทุกลมหายใจ แม้ทุกคนที่รอดกลับฐานมาด้วยกันต่างพยายามปิดปาก ไม่พูดถึงสิ่งที่เจอ แต่ความเงียบกลับยิ่งก่อให้เกิดความหวาดหวั่นในใจทีละน้อย ราวกับผีทหารเขมรไม่ได้จากไปจริง แต่ยังคงเฝ้าตามหลอนอยู่ไม่ห่าง คืนถัดมาพลทหารอนันต์ซึ่งเคยเป็นคนเสียงดังร่าเริง กลับสะดุ้งผวาทั้งคืน เขาพร่ำบอกว่ามีเงาดำมายืนปลายเตียงจ้องมองเขา ดวงตานั้นเต็มไปด้วยไฟแค้นและเลือดข้นที่ไหลอาบหน้า ไม่มีใครเชื่อในตอนแรก จนรุ่งเช้าอนันต์ก็ล้มลงตายคาเตียง ร่างกายซีดขาวเหมือนถูกดูดเอาลมหายใจไปหมด หลังจากนั้นไม่กี่วัน จ่าสิบเอกมนตรี ผู้แข็งแกร่งที่สุดในหน่วย ก็เริ่มบ่นว่าหูของเขาได้ยินเสียงกลองรบดังก้องทุกคืน เขาพยายามฝืนยืนหยัด แต่ในที่สุดก็ถูกพบเป็นศพกลางสนามหญ้า ท่าทางเหมือนคนพยายามวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ร่างกลับหยุดนิ่งดวงตาลืมค้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า เพื่อนร่วมกองทยอยตายลงไปทีละคน ร่องรอยการตายแต่ละรายล้วนเต็มไปด้วยความประหลาด ราวกับถูกพรากวิญญาณออกไปโดยไม่เหลือเป็นความเป็นมนุษย์ ทหารที่เหลือเริ่มเสียสติ บางคนร้องไห้กลางดึก บางคนตะโกนให้ผีปล่อยพวกเขาไป แต่ไม่ว่าใครจะวิงวอนเพียงใด คำสาปก็ยังไม่สิ้นสุด จนถึงที่สุด ฐานเล็กๆที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการฝึก กลับกลายเป็นสถานที่ร้างที่อบอวลด้วยความตาย สมคิดเดินผ่านเต็นท์ว่างเปล่า เห็นเพียงเครื่องสนามเก่าๆ กับเงาคนที่ไม่มีอยู่จริง ทุกครั้งที่เขาหลับตา เสียงกลองรบก็จะดังขึ้นในห้วงฝัน และเมื่อเขาตื่นขึ้น เสียงฝีเท้าในหมอกก็จะวนเวียนอยู่รอบฐานเสมอ จากทหารหลายสิบชีวิต บัดนี้เหลือเพียงสมคิดเพียงคนเดียว เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่จริง หรือกำลังถูกดึงเข้าไปในแดนวิญญาณอย่างช้าๆ ดวงตาที่มองมาในความมืดนั้น ยังคงจับจ้องเขาไม่ปล่อย ราวกับรอเวลาที่จะเอื้อมมือเย็นเหยียบออกมาคว้าตัวเขาไปสมทบกับวิญญาณทหารโบราณ สมคิดเดินออกจากฐานทัพที่เหลือเพียงซากความทรงจำและเงาความตาย เสียงกลองรบที่ดังก้องในหัวทำให้เขาแทบไม่กล้าก้าวเดิน แต่ก็รู้ว่าหากยังอยู่ที่นั่นต่อไป วิญญาณเพื่อนๆที่ทยอยตายไปแล้วคงตามมาพาเขาไปด้วยแน่ เขาจึงเร่งเท้าออกจากชายแดน จนในที่สุดก็กลับมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร ในคืนเนือนมืดนั่นเอง เขาได้ยินชาวบ้านเล่าขานว่า มีพระอาจารย์ชรารูปหนึ่ง ปักกรดจำศีลอยู่ในป่าช้าท้ายหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะต่างร่ำลือว่าท่านบำเพ็ญเพียรกับวิญญาณเร่ร่อนที่วนเวียนอยู่รอบหลุมศพ สมคิดจึงตัดสินใจไปหา แม้หัวใจจะสั่นด้วยความกลัว แต่ก็รู้ว่าต้องหาคำตอบ ไม่อย่างนั้นความตายก็คงมาเยือนในไม่ช้า บรรยากาศในป่าช้าหนักอึ้ง กลิ่นธูปเก่าและกลิ่นดินชื้นจากหลุมศพใหม่ลอยคลุ้ง เสียงสุนัขหอนรับกันจากหลายทิศทาง ท่ามกลางเงาไม้ใหญ่ที่โยกไหวอยู่เหนือศีรษะ สมคิดเห็นพระอาจารย์ชรานั่งขัดสมาธิอยู่ใต้กลดเก่าๆ ดวงตาท่านปิดสนิท เหมือนกำลังล่องลอยออกจากโลกนี้ไป สมคิดคุกเข่าลงตรงหน้าท่าน เสียงสั่นเครือแทบกลั้นไม่อยู่ หลวงพ่อ ผมขอถามหน่อยเถอะครับ เพื่อนทหารของผม เขาตายกันหมดแล้ว ตายทีละคน เหลือแต่ผมคนเดียว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ ผม ผมกำลังเผชิญกับอะไรกัน ความเงียบทอดยาว พระอาจารย์ยังคงนั่งหลับตานิ่ง สายลมวูบหนึ่งพัดผ่านทำให้กลดโยกไหว พร้อมเสียงใบไม้เสียดสีกันดังครีดคราด ราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณ ชั่วขณะนั้นเอง พระอาจารย์ค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาที่ขุ่นมัวด้วยวัยชรา กลับแฝงประกายวาบเย็นเยียบ จนสมคิดต้องก้มหน้าหลบด้วยความหวั่นเกรง เสียงท่านเอื้อนเอ่ยช้าๆแต่หนักแน่น โยมเอ๋ย พวกเขาไม่ได้ตายเพราะโรคภัย ไม่ได้ตายเพราะเคราะห์กรรมปกติ แต่ตายเพราะแรงอาฆาตที่ฝังรากลึกมาหลายร้อยปี สมคิดเงยหน้าขึ้นทันที แรงอาฆาตหมายความว่ายังไงครับหลวงพ่อ พระอาจารย์ถอนหายใจยาว แผ่นดินตรงชายแดนนั้น เลือดทหารนับหมื่นเคยหลั่งรดลงไป ทุกหยดกลายเป็นพันธนาการ ผูกมัดให้วิญญาณนักรบยังคงวนเวียนอยู่ พวกโยมที่ย่างกรายเข้าไปในเขตนั้น จึงเหมือนเดินเข้าสู่สนามรบของดวงวิญญาณโบราณ ทุกย่างก้าวเหมือนท้าทายอำนาจของเขา สมคิดตัวสั่นไปทั้งร่าง เสียงสั่นเครือ แล้วเพื่อนๆของผม พวกเขาถึงตายกันหมด เพราะผีทหารพวกนั้นใช่ไหมครับ พระอาจารย์พยักหน้าช้าๆ ใช่แล้วโยม วิญญาณเหล่านั้นไม่ได้หลับไหล หากแต่ยังเดินทับอยู่ เพื่อนโยมจึงถูกกวาดล้างทีละคนทีละคน จนเหลือแต่เจ้า เพราะเขายังไม่ต้องการปลดปล่อยเจ้า เขากำลังรออะไรบางอย่างอยู่ สมคิดรีบถามทั้งน้ำตาที่ไหลเอ่อ รออะไรครับหลวงพ่อ แล้วผมต้องทำยังไงถึงจะรอด พระอาจารย์นิ่งไปนาน ดวงตาท่านจ้องไปยังความมืดของป่าช้า ก่อนกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ก้องกังวานในใจสมคิด เขารอให้เจ้าเป็นผู้ชดใช้เลือดสุดท้าย สมคิดนั่งตัวแข็ง มือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมออกเต็มแผ่นหลัง แม้จะอยู่ตรงหน้าพระอาจารย์ แต่หัวใจกลับเหมือนกำลังถูกบีบอัดด้วยความกลัว คำพูดที่ว่าเขาเหลือเวลาอีกไม่นานทำให้ลมหายใจแต่ละครั้งหนักหน่วง เหมือนต้องดิ้นรน หลวงพ่อ ถ้าอย่างนั้นผมต้องทำยังไงครับ ผมไม่อยากตายเหมือนเพื่อนๆ สมคิดเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ พระอาจารย์ทอดตามองอย่างสงบ ริมฝีปากขยับช้าๆ ราวกับแต่ละถ้อยคำหนักอึ้งด้วยบาปบุญที่มองไม่เห็น ทุกคนที่ล้มตายไปก่อนหน้า ล้วนถูกดึงด้วยบ่วงกรรมเก่าที่ผูกพันกับพวกวิญญาณนักรบมาตั้งแต่กี่ภพกี่ชาติ เขาเคยฆ่าเจ้า เจ้าเคยฆ่าเขา ผลัดกันล้มตายบนสนามรบเรื่อยมา จนถึงวันนี้สมคิดกลืนน้ำลายยาดเย็น แล้วหนทางรอดของผมล่ะครับหลวงพ่อ ผมยังพอมีทางใช่ไหมพระอาจารย์ พระอาจารย์นิ่งครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยเสียงทุ้มต่ำ หนทางรอดมันก็พอจะมี แต่ขึ้นอยู่กับบ่วงกรรมของโยมและเขาด้วย หากโยมสามารถให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ เขาอาจจะยอมอภัยและปล่อยโยมไป แต่ถ้าโยมทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องถูกดึงไปชดใช้เช่นกัน สมคิดรีบถามทันควัน สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรครับหลวงพ่อ ผมจะให้เขาได้ยังไง พระอาจารย์ค่อยๆหลับตาลงอีกครั้ง เสียงสวดมนต์แผ่วเบาเล็ดลอดจดริมฝีปาก เหมือนท่านกำลังเพ่งญาณเพื่อค้นหาคำตอบ สายลมในป่าช้าพัดแรงขึ้นจนใบไม้เสียดสีกันดังระงมเหมือนฝูงวิญญาณกำลังเร่งเร้าให้เปิดเผยความจริง สิ่งที่เขาต้องการ เสียงของท่านค่อยๆดังขึ้นช้าๆ ไม่ใช่ของที่โลกนี้จะหามาได้ง่ายๆ โยมจะต้องย้อนกลับไปยังที่ที่เขาปรากฏ ไปยืนต่อหน้าพวกเขาและถามด้วยหัวใจจริงๆว่าเขาต้องการอะไร เพราะเจ้าเองคือคนที่ยังเหลืออยู่ และเจ้าคือหนี้เลือดสุดท้ายที่เขารอ สมคิดถึงกับหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้าง ให้ผมกลับไปที่นั่นอีกเหรอครับหลวงพ่อ ที่นั่นมันคือขุมนรกบนดินเลยนะครับ พระอาจารย์ไม่ตอบ แต่เพียงพยักหน้าเบาๆ ดวงตาขุ่นมัวของท่านกลับลึกล้ำเหมือนรู้ชะตาทั้งหมดแล้ว เจ้าจะหนีไปทางไหนก็ไม่ได้หรอกโยม หนีไปไกลแค่ไหน กลองรบก็จะดังตามเจ้าไปทุกที่ หนีไม่พ้น ต้องหันหน้าไปเผชิญเท่านั้น เสียงสุนัขหอนขึ้นพร้อมกันจากหลายทิศทาง ทำให้บรรยากาศป่าช้ายิ่งเย็นยะเยือก สมคิดนั่งตัวแข็งกำปืนไว้ในมือแน่นโดยไม่รู้ตัว หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก
กลางทุ่งหญ้าที่ทอดยาวสุดสายตา ความมืดของค่ำคืนนั้นเงียบงัน จนแม้แต่เสียงจิ้งหรีดยังหายไป สมคิดยืนอยู่ลำพัง ท่ามกลางหมอกหนาที่คืบคลานเข้ามารอบตัว เขาหลับตาแน่น มือกำปืนแนบอก แต่กลับรู้ดีว่าคืนนี้กระสุนไม่มีค่าใด ๆ เลย สิ่งที่เขากำลังเผชิญไม่ใช่ศัตรูเนื้อหนัง แต่เป็นหนี้เวรหนี้กรรมที่ลากยาวมาตลอดกาล ทันใดนั้นเอง ภาพนิมิตก็ปรากฏตรงหน้า เหล่าทหารนับร้อยนับพันทั้งไทยและเขมรโบราณ ยืนประจันหน้ากัน เสียงกรีดร้อง เสียงดาบปะทะโล่ เสียงหอกเสียบทะลุร่างก้องกังวานจนพื้นดินสั่นสะเทือน ร่างนักรบล้มตายลงนับไม่ถ้วน เลือดหลั่งรินจนพื้นทุ่งแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ทว่าภาพนั้นกลับหมุนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย ไล่ล่ากันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปี สมคิดเห็นตัวเองในภาพนิมิตนั้นเช่นกัน ในร่างนักรบที่ต่างยุคสมัย บางครั้งเป็นทหารไทย บางครั้งกลับเป็นนักรบเขมร ล้มแล้วลุก ฆ่าแล้วถูกฆ่า เวียนว่ายไม่สิ้นสุด เขาแทบจะหายใจไม่ออก เมื่อเข้าใจว่าตนเองและเหล่าวิญญาณตรงหน้า ต่างเป็นนักแสดงในฉากแห่งเวรกรรมเดียวกัน เขาจึงหลับตาแน่น สูดหายใจลึก และตะโกนเสียงดังลั่นก้องไปทั่วทุ่ง เราต้องทำอย่างไร จึงจะยุติกงกรรมกงเกวียนนี้ แรงแค้นที่ท่านมีต่อเรา หรือที่เรามีต่อท่าน พอเถิด หากท่านต้องการชีวิตเราก็มาเอาไปเถิด แต่ขอให้บ่วงกรรมนี้สิ้นสุดลง อย่าจองเวรจองกรรมกันอีกต่อไปตั้งแต่บัดนี้ ไม่ว่าชาติไหนก็ตาม เสียงตะโกนนั้นก้องสะท้อนกลับมาไม่หยุด ราวกับฟ้าทั้งผืนร่วมเป็นพยาน สายลมแรงกระโชกพัดจนหญ้าทั้งทุ่งเอ็นล้มระเนระนาด หมอกที่ปกคลุมหนาทึบแตกกระจายออก เผยให้เห็นเงานักรบนับไม่ถ้วนยืนเรียงรายล้อมรอบสมคิด บางร่างยังมีเลือดอาบหน้า บางร่างหัวหลุดเกือบขาด แต่ทุกสายตากลับจับจ้องเขาแน่วแน่ แล้วเสียงกลองรบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตุ้ม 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 แต่คราวนี้กลับไม่ใช่เสียงเร่งเร้าให้เขาตาย หากเป็นเสียงหนักแน่นเหมือนการตัดสินชะตาแม่ทัพวิญญาณเขมร ผู้สวมหมวกนักรบและถือดาบยาว ค่อยๆเดินออกมาจากทัพผีรบ ดวงตาที่เวิ้งว้างเต็มไปด้วยเลือดชะงักลงครู่หนึ่ง เขายกดาบขั้นสูง ก่อนจะปักลงบนพื้นดินตรงหน้า เสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วทุ่ง เงานักรบทั้งหมดหยุดนิ่ง ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง ราวกับทุกสรรพสิ่งกำลังรอฟังคำตอบจากผู้บัญชาการวิญญาณ เสียงที่ดังในหัวสมคิดไม่ใช่ภาษาไทย แต่เขากลับเข้าใจความหมายทุกคำชัดเจน
เจ้ากล้าเอาชีวิตมาตั้งเป็นเดิมพันเพื่อหยุดวงจรนี้หรือไม่ หากเจ้ายอมสละด้วยใจจริง เลือดจองเวรจะถูกล้างด้วยเลือดสุดท้ายของเจ้า สมคิดยืนนิ่ง ร่างกายสั่นสะท้าน แต่แววตาแน่วแน่ เขารู้ดีว่าชีวิตเพียงหนึ่ง อาจเป็นกุญแจปลดปล่อยหนี้เวรที่ผูกมัดกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เขากำหมัดแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก ก่อนจะเปล่งเสียงหนักแน่นตอบกลับไปว่า ถ้าชีวิตของผมคือสิ่งที่ต้องจบหนี้เวรทั้งหมดนี้ ผมยอม สมคิดกัดฟันแน่น เอามีดพกกรีดลงไปบนฝ่ามือ เลือดสดๆไหลหยดลงบนพื้นดินทุ่งร้างทันที กลิ่นคาวคละคลุ้งท่ามกลางสายลมเย็นเยือก และในชั่ววินาทีนั้นเอง ภาพนิมิตก็ถาโถมเข้ามาในหัว เขาเห็นตนเองในร่างนักรบโบราณ สวมเกราะเหล็ก มีดาบเปื้อนเลือดในมือ กำลังยืนอยู่เหนือร่างทหารเขมรที่นอนจมกองเลือด ดวงตาของอีกฝ่ายยังเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ก่อนที่ร่างนั้นจะสิ้นใจ ภาพเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆ เขาเห็นตัวเองฆ่า เห็นตัวเองถูกฆ่า เวียนว่ายอยู่บนสนามรบ ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปี สมคิดน้ำตาคลอ พนมมือแนบอก ตะโกนเสียงสั่นสะท้านไปทั่วทุ่ง ข้ามาขออโหสิกรรมต่อการกระทำที่ข้าได้ก่อขึ้นในภพชาติที่แล้ว หากเลือดนี้จะชดใช้ได้ ข้ายอม ขออย่าให้มีการจองเวรอีกต่อไปเลย แต่เสียงของเขากลับไม่อาจกลบเสียงกลองรบ ตุ้ม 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 ที่ดังถี่รัวขึ้นเรื่อยๆ วิญญาณนักรบเขมรทั้งกองทัพ แผดเสียงโหยหวน ดวงตาเต็มไปด้วยไฟแค้นไม่ยอมจางหาย เงาดำพุ่งเข้าหาเขาราวกับคลื่นน้ำเชี่ยว พร้อมจะฉีกกระชากร่างเขาเป็นชิ้นๆ สมคิดหลับตาแน่น ร่างกายสั่นเทิ้ม เขารู้ว่าอีกไม่กี่อึดใจความตายจะมาเยือน แต่ทันใดนั้นเอง แสงสีเหลืองทองสว่างวาบขึ้นกลางทุ่ง ราวกับสายฟ้าที่ฉีกความมืดมิดออกเป็นเสี่ยงๆ แสงนั้นอบอุ่นจนทำให้คลื่นแห่งวิญญาณที่กรูกันเข้ามาชะงักและหยุดชะงักอยู่ตรงหน้า ร่างโปร่งใสของพระอาจารย์ผู้เฒ่าปรากฏขึ้นตรงกลางแสง สีหน้าเมตตา สายตาสงบเยือกเย็นเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งสมาธิ เสียงของท่านดังก้องไปทั่วทั้งทุ่ง ไม่ใช่เพียงในหูสมคิด หากแต่ดังก้องไปถึงทุกวิญญาณ อาตมาขอบิณฑบาต ดวงวิญญาณทั้งหลาย จงหยุดก่อเวรกรรมไปมากกว่านี้เลย ปล่อยทหารผู้นี้ไปเถิดโยม เขาได้สำนึกแล้ว ความแค้นที่หมักหมมมาแสนนาน ถึงเวลาสลายไปตามกระแสธรรม เมื่อถ้อยคำนั้นจบลง คลื่นแห่งวิญญาณราวกับถูกพลังบางอย่างกดทับ เสียงกรีดร้องเริ่มแผ่วเบาลง เงานักรบหลายตนเริ่มหันมามองหน้ากันอย่างสับสน แต่แม่ทัพวิญญาณเขมรยังคงจ้องสมคิดด้วยแววตาเกรี้ยวกราด ดาบในมือสั่นระริก ราวกับยังไม่ยอมปล่อยวาง สายลมทั้งทุ่งหยุดนิ่งไปชั่วขณะ สมคิดยืนหอบหายใจ มองแสงสีเหลืองที่โอบล้อมเขาอยู่เหมือนเกราะป้องกัน แต่ก็รู้ดีว่าการตัดสินชะตายังไม่สิ้นสุด อยู่ที่คำตอบของแม่ทัพวิญญาณเพียงผู้เดียว เสียงพระอาจารย์ดังขึ้นอีกครั้ง ก้องชัดเจนแต่เปี่ยมเมตตา ยอม การแก้แค้นนิได้ดับไฟในใจ แต่กลับเพิ่มเชื้อให้ลุกโชน อาตมาขอให้เจ้าปล่อยวาง เถิด เงาของแม่ทัพวิญญาณก้าวออกมาอีกก้าว ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลระหว่าง ไฟแค้นที่ก่อตัวมานับศตวรรษ กับแสงบุญที่กำลังแทรกเข้ามาในหัวใจที่ตายไปนานแล้ว หมอกที่ปกคลุมทุ่งร้างค่อยๆแยกออก เผยให้เห็นร่างของชายทหารเขมรผู้หนึ่ง เขาสวมเกราะเก่า เลือดสดยังฉาบติดทั่วร่าง แผลฉกรรจ์บนอกถูกมีดฟันจนลึกทะลุออกไป ใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยรอยแค้น แต่แววตากลับเริ่มแฝงด้วยความอ่อนแรง
วิญญาณนักรบค่อยๆก้าวออกมาข้างหน้า เสียงที่เปล่งออกมาหนักแน่น แต่สั่นเครือด้วยบ่วงกรรมอันยาวนาน ครั้งนี้กูจะเห็นแก่หลวงพ่อ และกูก็ไม่อยากมีบ่วงกรรมกับมึงอีกต่อไปแล้ว กูจะอโหสิกรรมให้มึง แต่มีข้อหนึ่ง มึงจะต้องบวชให้กูหนึ่งพรรษา แล้วอุทิศผลบุญทั้งหมดให้กู เพื่อที่วิญญาณของกูจะได้ไปเกิดใหม่ ไม่ต้องเวียนวนอยู่อย่างนี้อีก มึงทำได้ไหม สมคิดน้ำตาคลอ หัวใจเต้นแรง เขาทรุดตัวลงพนมมือแนบอก ตอบทันทีโดยไม่ลังเล ทำได้ผมทำได้ ผมจะบวชให้พี่ทหาร ผมสัญญา แสงสีเหลืองอบอุ่นกระจายสว่างไปทั่วทุ่งอีกครั้ง พระอาจารย์ยิ้มเมตตา เอ่ยเสียงก้องกังวาน เวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร โยมทำถูกแล้วที่ปล่อยวางและยอมชดใช้ด้วยความจริงใจ อาตมาจะเป็นผู้ทำการบวชให้ทหารหนุ่มผู้นี้เอง ภาพทั้งหมดเลือนหายไปในสายหมอก สมคิดทรุดกายลงกลางทุ่งด้วยความเหน็ดเหนื่อย แต่หัวใจกลับโล่งโปร่งเป็นครั้งแรก หลังจากถูกความตายตามหลอนมาหลายสัปดาห์ ไม่นานหลังจากนั้น เมื่อเขากลับถึงฐาน สมคิดก็ไปหาหลวงพ่อที่ป่าช้าอีกครั้ง หลวงพ่อจัดเตรียมพิธีบวชท่ามกลางความสงบของป่าช้าอันเยือกเย็น เสียงสวดมนต์ดังสะท้อนก้องไปทั่ว หลักคำสอนแห่งพุทธะค่อยๆโอบอุ้มวิญญาณที่หลงวนเวียนอยู่นานหลายร้อยปี เมื่อเสร็จพิธี หลวงพ่อยิ้มอย่างสงบ พลางเอ่ยขึ้นว่า เขาได้รับบุญที่โยมบวชให้นั้นทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ดวงวิญญาณของเขาได้ไปเกิดใหม่ ไม่ต้องเวียนว่ายในบ่วงแค้นอีก เจ้าหลุดพ้นแล้วโยม ต่อไปนี้ขอให้สร้างแต่กรรมดี เพื่อปกปักรักษาชีวิตให้มีความสุขสืบไป สมคิด นั่งพนมมือ น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อายใคร เสียงกลองรบที่เคยก้องในหูเงียบหายไปในทันที ความหนักอึ้งที่กดทับหัวใจก็พลันคลาย เหลือเพียงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนตั้งแต่เข้าประจำการชายแดน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้นด้วยแสงรุ่งอรุณ รู้ดีว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว